โอ้วันนี้เหมือนเราเป็นพระเอกเลยนะ
ครับ
ที่แสดงมาคือวันนี้คือเราเป็นพระเอกเลย เป็นไงบ้างครับน้องเกมการชก
ครับ ก็
พูดดังหน่อย
ง่ายกว่าที่คิดเยอะ
ดังๆหน่อย
ก็ง่ายกว่าที่คิดเยอะ
ยกสามเขาเดินเข้ามาเข้าทางเราเลยไหม
ครับ
เราวางเกมวางแผนยังไงบ้างครับ
ก็ก็ต้องทำไปก่อนให้เขาเดินเข้าหาเราครับ
อืม ก็เดินเดินตั้งแต่ยกหนึ่งยกสองยกสามพอเขาเดินนี่เราเริ่มมั่นใจเลย
ครับ
เพราะว่าตั้งหลักจังหวะตั้งรับจับทางเราก็ดูดีกว่า
ครับ
แล้วยกสุดท้ายที่เขาไล่เดินจับในตีอะเราตกใจไหมครับ
ไม่ครับ
มั่นใจว่ายังยังยังคุมได้อยู่
ใช่ครับ
เรามั่นใจตั้งแต่ช่วงไหนอะน้อง
มั่นใจ มั่นใจตั้งแต่ยกสี่แล้วครับ
มั่นใจยกสี่แล้วหมดสี่ยกนี่คือมั่นใจแล้ว
ครับ มั่นใจมากเลยครับ
โอ้ ได้ดูบรรยากาศเมื่อกี้ไหมทั้งลูกพี่ทั้งแฟนคลับ
ครับ
FC นี่กระโดดดีใจกันเวทีแทบพัง
ครับ
เรารู้สึกไงบ้างครับที่ทำให้ FC แฟนมวยของยูฟ่าบูมเด็กเซียน
ก็รู้สึก
สมหวังแบบเนี้ยครับ
ก็ภูมิใจมากครับ
ภูมิใจ ครั้งแรกในชีวิตไหมที่ที่ภูมิใจมากแบบนี้
ครั้งแรกครับ เพราะว่าไม่ไม่เคยเดิมพันเยอะมากขนาดนี้
ไม่ไม่ไม่เคยมีเงินการศึกษา
ครับ
ถึงสี่ล้านบาทครั้งแรกเลย
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดครับน้อง แล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
ก็ก็แข็งอยู่ครับ
แข็งตรงไหนบ้างครับที่ทำให้เรากดดันช่วงตลอดเกมการชกที่ผ่านมา
ก็แข้งเขาหนักครับ
อ๋อแข้งซ้ายแข้งขวาเขาที่ที่ที่เขาเล่นงานใส่เรา
ใช่ครับ
แต่ว่าเราก็เตะซ้ายราคาเตะพับราคาก็แสดงฝีมือกินเริ่มกินทรงไปเรื่อย จนทำให้ได้รับการชูมือ
ใช่ครับ
โอ้โห สุดยอดเลยครับน้อง ดีใจด้วยครับน้อง ดีใจแบบบอกไม่ถูกเลย เงินที่ได้มาอาชีพเห็นพี่บุ๋มบอกสองแสนบาทของของเราคนเดียวเลยไม่รวมค่าตัว
ใช่ครับ
เราจะเอาไปทำอะไรครับ
ก็เอาไปเก็บครับ
เราอายุสิบสามเองครับ เราเอาเงินไปเก็บทำอะไรอ่ะ
เก็บไว้เพื่ออนาคตครับ
อือหือวันนี้แม่มาเชียร์ไหม
ส่งตัวเองมาครับ
ไหนไหนแม่แม่ครับโอ้แม่มีนิดนึงครับ เป็นไงแม่น้ำตาไหลเลยแม่
ดีใจมากค่ะ
โอ้โห
มากลูก
ตอนตอนที่น้องได้รับการชูมือแม่รู้สึกไงบ้างครับ
โอ้ยจะเป็นลมเลยค่ะดีใจสุดๆเลยค่ะ
อ๋อจะเป็นลม แล้วก่อนชกครับ
ดีก่อนเพื่อกดดันค่ะ
กดดันไหมตอนนั้น
ตื่นเต้นด้วยค่ะ
อืมวันนี้น้องทำสำเร็จแล้วน้องแม่อยากอยากอยากฝากอะไรถึงน้องครับที่สู้มาแบบนี้ครับ
ตั้งใจต่อไปนะลูกนะ เพื่ออนาคตของหนู
วันนี้แม่ก็ยินดีแบบบอกไม่ถูกเลย
ค่ะขอบคุณมาก
ร้องไห้เลย
ๆ ค่ะ
อ้าวน้องสั้น ๆ เลยครับ วันนี้ทำสำเร็จแล้ว เราก็จะร้องไห้ตามแม่เลย เพราะอะไรเราถึงน้ำตาคอเลย
ก็สู้เพื่อแม่มาครับ
สู้เพื่อแม่ ตลอดที่ผ่านมาชกมวยก็สู้เพื่อแม่ วันนี้ถือว่าเราทำให้คนไทยนี่รู้จักเราขึ้นไปอีกประมาณสิบเท่าตัวนะ จากยอดเพชรเอก คนเดิม
ครับ
ดีใจไหม
ดีใจมากครับ
วันนี้กำเงินสี่ล้านบาทกลับลำโพสามสิบสาม
ครับ
กลับไปนอนหลับแล้ว
ครับ
ไม่คิดกังวลอะไรแล้ว
ครับ
ฝากสั้นๆเลยแฟนที่ติดตามเชียร์เราวันนี้ครับ
ก็ขอบคุณ FC แฟนคลับทุกท่านที่เป็นกำลังใจผมมาตลอดครับ วันนี้ผมทำสำเร็จแล้วครับ
ครับน้องยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่งครับผมน้องครับ ผมยินดีมากครับผมครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศ.